สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านที่นี่เฉิงตูนั่นเองค่ะ เป็นสุกี้หม่าล่าแท้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันเลยดีกว่า
สองน้ำซุปเลย จะเป็นซุปแดงหม่าล่าต้นตำรับค่ะแล้วก็ซุปขาว แนะนำซดได้เฉพาะซุปขาวนะคะซุปแดงนี่คือไม่ซดเลย
ค่ะ
แล้วคือจะเอาลงไปจุ่มแล้วก็เอาขึ้นมาทานกับน้ำจิ้ม
โอเค
สุกี้จะมีแบบไม้แล้วก็แบบจานลูกค้าหยิบเองได้เลยในตู้เย็นด้านหลังนะคะทานเสร็จแล้วก็เสียบไม้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะนับไม้ละห้าบาท อ่าก็เป็น
สามร้อยหกสิบเก้านี่มันคือ
น้ำซุปน้ำซุปใช่ค่ะน้ำจิ้มก็คือห้าสิบบาทน้ำจิ้มกับน้ำซุปเติมได้ไม่อั้น
เติมได้ไม่อั้น
ใช่ค่ะส่วนสุกี้ก็คือหยิบได้เองเลยเราจะทานอันไหนก็หยิบออกมาใช่ก็จะมีจานราคาก็มีบอกอยู่นะคะจานหกสิบหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกได้เลย
น้ำจิ้มท่านละห้าสิบนี่คือทั้งสองน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเติมได้ไม่อั้นค่ะแล้วก็อันนี้เป็นปิ้งย่างปิ้งย่างไม่ต้องหยิบในตู้แล้วนะคะในตู้เนี่ยสำหรับเอามาจุ่มสุกี้
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นแบบแห้งเดี๋ยวต้องจดลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวปิ้งด้านนอกแล้วเอาเข้ามาเสิร์ฟให้คนละส่วนกัน
ก็คือสั่งเอา
ใช่ค่ะก็จะมีราคาบอกอยู่ ค่ะแล้วก็อาหารจีน อาหารจีนจะเป็นอย่างนี้ค่ะลูกค้า เป็นกับข้าว อืม เลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าจะรับอะไรบ้าง
นี่คือเป็นกับข้าว
ใช่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะลงหม้อเลยไหมคะเป็นสองน้ำซุปหรือว่า
ค่ะลงหม้อเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะมีให้ดูนะคะ
อ่าอันนี้ปิ้งย่างเดี๋ยวดูได้เลยก็ได้ค่ะจะได้
ในนี้เลย
อืม
จดให้
เดี๋ยวน้องเขาถ่ายวิดีโอ
อ่าได้เลย
ถ่ายให้ดูเลย
อันนี้เป็นเมนูนะคะ
ของทานเล่นก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายพวกนี้ค่ะจะคลุกหม่าล่ากันเลย
มีเมนูน่าทานเยอะมาก
แนะนำอันนี้เป็นเนื้อเสือค่ะเพราะว่ากินแล้วไม่ค่อยมี
วิดูดิ
ส่วนมากเหมือนจะเป็นอาหารจีนที่หาทานยากเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ไซส์ L จะเป็นร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ค่ะไซส์เล็กจะเป็นหลายร้อยค่ะตอนนี้โอเคค่ะ
อืมเผ็ดปากเบิร์นแน่ๆเลย
เดี๋ยวลงหม้อให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าพร้อมแล้วใส่ถุงมือข้างตู้เย็นนะคะหยิบของได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคป้า
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหยิบของกัน
เดี๋ยวเราไป ไป อ่าน้องนิ่งหนิงใส่ถุงมือก่อนนะคะ
ค่ะ เราต้องใส่ถุงมือก่อนที่จะหยิบอาหาร
ค่ะ ตะกร้าเลยค่ะ โหเยอะเลยนะ คะ เอาอะไรบ้างดี ไส้กรอกชีสคะน้องเปิดตู้แรกเลย โอเค <chuckles> ค่ะ ไส้หมูไส้กรอกชีสนี่ค่ะอันนี้ไส้กรอกชีสเอาไปคนละอันเนาะ สามอันเลย โอเคเราเอาอันไหนก็หยิบไปอ้ออย่างนี้นี่ค่ะอีดูมาถ้าสมมติว่าเป็นสองไม้แบบนี้ใช่ไหมคะก็แปลว่าอันนี้ สิบบาทใช่ไหมคะเพราะว่าไม้ละห้าบาทใช่ไหม อ่าหยิบเลยเอาอะไรบ้างเลย
เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนนะคะทุกคน
โอเค
หลังจากผ่านตู้ที่เป็นเสียบไม้มานะคะ มันก็จะเป็นตู้ที่เป็นจานๆค่ะ เขาก็จะมีราคาบอกเลยนะคะตู้นี้ว่าแบบอันละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ต่อมานะคะ นี่มานี่ ต่อมานี้นะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นน้ำต่างๆนะคะทุกคน มีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่แอลกอฮอล์ด้วยเนาะ
นี่สองอันนี้ค่ะน่าสนใจน้ำฟักกับหวังเหล่าจี
เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าค่ะว่าหนูจะเลือกน้ำอะไร
เป็นสไตล์ไต้หวันเนาะเดี๋ยวหนิงหนิงต้องลองแล้วไปเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะกันค่ะ
มีสองซุปด้วยกันนะคะทุกคน ก็คือซุปแรกเนี่ยจะเป็นซุปหม่าล่านะคะ ไว้แค่จุ่มดูเฉยๆห้ามซดนะคะเพราะมันซดไม่ได้ แล้วก็อันที่สองนะคะจะเป็นซุปกระดูกหมูค่ะเอาไว้ซดได้เนาะ แล้วก็น้ำจิ้มอันนี้นะคะ จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เอาไว้แบบสมมติว่าจุ่มอันนี้แล้วก็พักเอาไว้นะคะ จะได้หายเผ็ดค่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
อ่ะจุ่มเลยนิ่งๆจุ่มเลย จุ่มเยอะๆเลยค่ะค้างไว้เลย
ทีเดียวเลย
ใช่เดี๋ยวพออันไหนสุกเราจะได้กินเลย อืม เดี๋ยวรอของสุกแล้วมาดูกันนะคะ
จุ่มสองหม้อเลยไหมคะหรือว่า
ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็พวกถั่วนะคะ พริก แล้วก็ผักเลยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ
เริ่มลิ้นห้อยขึ้นแล้วค่ะทุกคนอ่ะมาลองไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกอะไรคะ
ไส้กรอกชีสค่ะ อ้าวร้อนอะ ร้อนมาก
ไม่ได้เหรอคะ
ร้อนมาก
อืม เป็นไงคะ
ยังไม่โดนชีสเลยค่ะทุกคน
อีกสักคำนะคะ
ก็ยังคงไม่โดนชีสค่ะทุกคน
แล้วรสชาติเป็นไงคะ
รสไส้กรอกก็เหมือนไส้กรอกปกตินะคะ เดี๋ยวจะลองไปตรงชีส
อืม
อืมอร่อยทุกคน
รสชาติชีสที่ผสมกับหม่าล่าเป็นไงคะ
เหมือนเป็นชีสปกติแล้วก็มีแบบหม่าล่าทอดไส้กรอกอยู่นะคะทุกคนแบบ พอกินด้วยกันแล้วเข้ามาก
อืม
เยี่ยม น่ากินมาก
อ่านิ้งหนิงชิมเลยข้าวโพดก่อนเลย อันนี้จะเป็นส่วนของของย่างนะคะเขาก็จะย่างมาให้เลยค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม โหเสียบไม้เก่งนะเนี่ย
ไม่ร้อน
ร้อน <laughs> เมื่อกี้นิ้งหนิงเอาเอาเอ็นใส่ลงไปแล้วใช่ไหมคะที่ตักเขาพิเศษมากเลยเนาะกระชอนเขาว่าเก๋ๆโอเคค่ะ ค่ะ
มันเริ่มจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามากินดีกว่าสิ่งที่หนูเลือกนะคะคือปลาหมึกกรอบนี่
อืม
ที่เป็นแบบ ชิม อุ๊ยร้อนมาก
เป็นไงคะ เผ็ดไหมคะ
มันเผ็ดแต่มันอร่อยอะค่ะแล้วมันเผ็ดแบบอร่อย อร่อยมาก
แบบอยากกินตลอดเลยใช่ไหมคะ อืม น้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคน
นี่อันนี้ของเด็ดของเขานะคะ
signature ค่ะ มันโถย่าง
มันโถ อ่านิ้งหนิงจิ้มก่อนเลย
นิ้งหนิงลองสิคะ พี่เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านเขาเลยค่ะ
ระวังหล่นนะคะ
อืมมันหอมหอมมากอะ
เป็นไงคะ
ความแบบ กรอบกรอบหอมหอมนะคะแบบ ของการย่างนะคะทุกคน
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดเลย
อืม งั้นเดี๋ยวเราลองขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าหลังจากกินไปสักพักแล้ว หม่าล่าเดือดๆงี้หนิงหนิงจะยังพูดว่า ไม่เผ็ดอยู่ไหมนะคะ อ้าว เจอกันนะคะ
แต่มันโถย่างอร่อยจริงๆนะคะทุกคน
ต้องลองใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
อัปเดตสภาพปากก่อนนะคะทุกคน
เดี๋ยวขอซูมหน่อยนะคะ
ปากแดงมาก
ไหน โอ้
มาชิมเส้นมัน
เมื่อกี้คุณบอกว่าไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอคะ
แบบพอหนูกินแป๊บเดียวคือแบบปากแดง
อ่า อันนี้เป็นเส้น signature ของเขาเลยค่ะ เส้นมันสำปะหลังนำเข้ามาจากจีนเลยนะคะ อ่ะลองค่ะ เป็นไงคะเส้นมันสำปะหลัง
หนึบหนึบเหนียวเหนียวอร่อยอะค่ะ ถ้าใครมาต้องลองชิมนะคะเส้นนี้อร่อย มันมีความแบบ
นี่ต้องลองเลยใช่ไหม
มันก็เหนียวเหนียวหนึบหนึบเคี้ยวมันมันแล้วแบบรวมกับน้ำซุปหม่าล่าทำให้รสชาติยิ่งอร่อยมากขึ้นค่ะ
อืมนี่นะคะถ้าไปหยิบในตู้เย็นก็เป็นกระถาดแบบนี้ค่ะ ต้องลองเลยใช่ไหมคะคุณหนิง โอเคค่ะ
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผลสรุปนะคะของร้านที่เรากินไปเนาะอันนี้คือกินสามคนนะคะก็ร้านที่นี่เฉิงตูนะคะใครชอบกินหม่าล่าเนี่ยก็สามารถมาได้นะเหมือนต้นตำรับเลยค่ะทุกคนแล้วก็เมนูที่หนูชอบที่สุดนะก็จะเป็นเมนูหมั่นโถย่างนั่นเองนะคะทุกคนที่เป็น signature ของร้านเขานะอร่อยมากทุกคนหนูกินไปสองชิ้นแล้ว
และมีอะไรที่เป็นต้มๆอีกคะที่หนูชอบ
ที่เป็นต้มๆนะคะหนูชอบเป็น เส้นนะคะสับปะหลังนะคะทุกคนก็คืออร่อยมากเมื่อกี้คือแบบมีการนึกชื่อไม่ออกด้วยนะคะแบบเอ๊ะงงงนิดนึงนะคะก็
ก็ถือว่าที่นี่นี่เป็นร้านหม่าล่าที่แนะนำเลยไหมคะ
แนะนำเลยค่ะทุกคนใครชอบหม่าล่ามาที่นี่เลยนะคะก็คือแบบหม่าล่าอร่อยมากบอกเลยว่ารสเขานะคะแบบไม่ใช่หม่าล่าแบบรสแปลกๆด้วยอะทุกคนคือเป็นหม่าล่าที่รสแบบกินแล้วถูกใจมากนะคะทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะบ๊ายบาย